ส่ปลาแดกลงไป แกงหน่อไม้ อืมคนตัวตัวเลยจ้ะ ใหม่ๆจักอ่อนๆพี่น้องใส่ผักขานำหอมหุ่มกินเลย ใส่ผักลงไปเลย อ้ากินมาแล้ว เยอะหอมแฮง สวยพี่น้องก็กินปลาแดกกินปลาขามมาเลย ปลาขาหอมหอม น้ำลายแตก ซีมซีมก่อน
ใช้น้ำตาล
อืม คัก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 
พ่อบอกประเด็กนะ น้ำตาลอยู่ไสน้ำตาล
คักแล้วแม่ แซ่บแซ่บแซ่บ เรียบร้อยพี่น้อง แกงหน่อไม้อุตั๋วใส่เห็ดหอมหอม ใส่ผักขาพี่น้องใส่ลงเป็นกลางเลยหอมๆในไข่แดงแดง บ๊ายบาย